MetaMask อัปเดตใหญ่ MetaMask Gas Station รวมค่าธรรมเนียมให้ Swap สบายๆ หากคุณเคยประสบปัญหาแก๊ส ETH ไม่เพียงพอสำหรับการทำธุรกรรมคุณคงรู้ดีว่ามันน่าหงุดหงิดแค่ไหนแก๊สหมดอาจทำให้คุณไม่สามารถทำการ swap ได้ และการหา ETH เพิ่มเติมเพื่อจ่ายค่าธรรมเนียมเครือข่ายก็เป็นเรื่องยุ่งยากคุณมักจะต้องซื้อ ETH จาก Exchange และส่งไปยัง Wallet ซึ่งอาจใช้เวลานานแต่ตอนนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วย MetaMask Gas Station MetaMask Gas Station Swap ได้ง่ายๆ รวมค่าแก๊สแล้วฟีเจอร์นี้จะรวมค่าธรรมเนียมแก๊สไว้ในการเสนอราคา swap ของคุณดังนั้นคุณจึงไม่ต้องกังวลว่าแก๊สจะหมดเมื่อคุณเปิดใช้งาน Smart Transaction ด้วย MetaMask Swap Gas Station จะทำให้มั่นใจได้ว่าค่าธรรมเนียมเครือข่ายของคุณจะรวมอยู่ในราคา Swap ซึ่งทำให้กระบวนการทั้งหมดราบรื่นและรวดเร็วยิ่งขึ้น MetaMask จะยังคงเปรียบเทียบราคาจากผู้ให้บริการที่หลากหลายตามบล็อกโพสต์นี้ ซึ่งรวมถึง Decentralized Exchange DEX Aggregator Market Maker และ DEX ซึ่งช่วยให้มั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับข้อเสนอที่ดีที่สุดพร้อมค่าธรรมเนียมเครือข่ายที่ต่ำที่สุด ด้วยวิธีนี้คุณสามารถประหยัดทั้งเวลาและเงิน Gas Station พร้อมใช้งานแล้วบน MetaMask Extension สำหรับ Ethereum Mainnet และจะพร้อมใช้งานบนมือถือในเร็วๆนี้ในการใช้งานมูลค่า Swap ของคุณจะต้องครอบคลุมค่าแก๊ส และสามารถใช้กับสินทรัพย์ยอดนิยมเช่น USDT USDC DAI ETH WETH WBTC WSTETH และ WSOL เพิ่มเติมเกี่ยวกับ MetaMask MetaMask เพิ่งเปิดตัวฟีเจอร์ Network Auto Switching ซึ่งทำให้ผู้ใช้สามารถสลับระหว่างเครือข่ายได้โดยอัตโนมัติง่ายกว่าที่เคย ซึ่งหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องสลับเครือข่ายด้วยตนเองอีกต่อไปเมื่อทำธุรกรรม MetaMask จะจัดการให้คุณเอง ด้วยการอัปเดตนี้ผู้ใช้จะได้รับประสบการณ์ที่ราบรื่นยิ่งขึ้นเนื่องจาก MetaMask จะตรวจจับเครือข่ายที่จำเป็นสำหรับธุรกรรมของคุณโดยอัตโนมัติ และสลับไปใช้เครือข่ายยอนั้นอย่างราบรื่นช่วยประหยัดเวลาและหลีกเลี่ยงความยุ่งยากในการเปลี่ยนเครือข่ายด้วยตนเองที่มา @Coinbase และสยามบล็อกเชน ทางผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาในการแนะนำหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใด cryptocurrency และโทเค็นดิจิตัลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Crypto Shib ขอบคุณค่ะ